ฉันรู้แค่ว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้แป้ง
กลายเป็นน้ำตาล
ถ้าไม่ปกติอะแป้งพอมันย่อยสลายมันจะเป็นน้ำตาลจ้ะ
ใช่
เออแต่ทีเนี้ยพวกแป้งพวกมันพวกพืชหัว
แต่ว่า
ผ่านกระบวนการเนี้ยมันจะทำให้จากที่มันจะเป็นแป้งมันจะกลายเป็นไฟเบอร์
มันกลายเป็นสารพิษใช่
เออสมมุติว่าเรากินข้าว
ไก่ไฟเบอร์กับสารพิษนี่คนละเรื่องกันนะ
แต่จริงๆไม่เป็นสารพิษ
เธอกินข้าวขาวจานหนึ่งสมมติว่า300แคลแต่ถ้าเธอผ่านกระบวนการเนี้ยเธอจะอาจจะเหลือแค่150แคล
อืม
เออเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตมันจะไปเป็นน้ำตาลใช่ไหมแต่ถ้าไฟเบอร์มันจะไม่ช่วยเป็นน้ำตาลไฟเบอร์มันจะช่วยในกระบวนการเขาเรียกอะไร
ดีท็อก
ย่อย
อืม
ตอนเป็นนักกีฬาเขาไม่ให้กิน
จากปกติที่มันจากแป้งมันจะกลายเป็นน้ำตาลใช่ไหมมันคือมันก็กลายเป็นไฟเบอร์พอไฟเบอร์เสร็จปุ๊บมันก็ไป
เออใช่ อย่า
ในคือในการดูดซึมอ่ะคือมันก็จะดูดซึมได้ดีกว่าน้ำตาลกับแป้ง
ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าสมมติว่าร่างกายดูดซึมน้ำตาลกับแป้งมากเกินไปจะกลายเป็นแบบนี้
อืม
กูโดนจนได้
อืม แต่ถ้าสมมติว่าร่างกายดูดซึมไฟเบอร์เยอะเหมือนอีต่ายเคยเห็นไหมอีต่ายกินเท่าไหร่ก็ไม่ผอม เพราะร่างกายมัน
กินอะไรก็ไม่อ้วน
เออกินอะไรเออกินอะไรไม่อ้วน มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้น
คือร่างกายมันจะเอาพลังงานจาก แป้งจากคาร์โบไฮเดรตก่อนอันดับแรก
ก็ใช่
เออถูก
แหล่งพลังงานมันอันดับที่สองมันจะเอาจากโปรตีนแล้วมันค่อยมาดึงจากไขมัน
ใช่ เออ
แต่ถ้าเราไม่รับพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปมันก็จะดึงจากโปรตีนแล้วค่อยไขมัน คือเหมือนกับว่าสายป่านมันจะสั้นกว่า
อืม
มันก็จะดึงเอาพวกไขมันที่สะสมมาใช้
ดังนั้นเขาเรียกว่า มันขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกกิน เลือกกินว่าเลือกกินยังไง
มันเป็นหลักการ เนาะโดยที่เราไม่ต้องใช้ยา
Oxidation
เดี๋ยวก่อน
ฉันไม่เคยรู้หรอกฉันป่วยฉันรู้เลย
เออ
oxidation ไม่ใช่แล้ว
มีสาร antioxidant
oxidation
เอาเหรอ
oxidize เว้ย
แค่นี้ละค่ะขอบคุณสำหรับคำถามขอบคุณค่ะ
ก็คือหุงข้าวปกตินี่แหละแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวเข้าไปแล้วก็เอาไปฟิต
เออ
ความเย็นมันจะแปลงโครงสร้างทางเคมีของคาร์โบไฮเดรต เนี่ยฉันเข้าสู่หลักเคมีแล้ว
คือกินให้มันน้อยลงที่นี้คือของวงของหวานก็คือยังกินปกตินะแต่เพียงแต่ว่าให้มันน้อยลงอย่างข้าวปกติจะกินข้าวสามทัพพีใช่ป่ะจานหนึ่งก็จะเหลือแค่สอง สองแล้วก็กินผักเยอะหน่อย
เหมือนพวกกินคีโต
เออก็กินผักเยอะหน่อย
กินไขมันนะไขมันดีนะหมูสองคนสามชั้นนะกินหมด
อืม
แต่แค่เขาไม่รับแป้ง
ใช่
แป้งกับน้ำตาล
อย่าง อย่างเวลาเพื่อนชวนไปกินชาบูอย่างเงี้ยฉันก็จะกินแต่เนื้อเลยนะก็คือเนื้อเลยเนื้อก็คือเนื้อเลยคือไม่มีติดมันจะเป็นอย่างนั้น คือมันกินได้เยอะกว่าไง ก็ผักบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผักบางตัวถ้าเวลาต้มอ่ะ
มันจะมีแป้ง
มันจะมีเออใช่
มันจะมีคาร์โบไฮเดรต
มันจะมีเป็นพิษต่อร่างกายเว้ย
บอกคะ จริง แล้วเราก็กินตัวนั้นอ่ะแต่มึงจะเอากับรสชาติแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร หลักทางกายภาพมันแต่ละคนจะรับได้ไหมเหมือนคนกินข้าวกล้องไม่ได้แล้ว
ไปกินข้าวกล้องดีกว่า
แล้วตกลงมันมีผลยังไงครับ ผลดียังไง
ฮะ อะไร
ผลดีคือ
ผลดีคืออะไร
ก็ผลดีไง
ไปอ่านเอา Google นะคะบอกว่ากระบวนการ Amylose